ภารกิจด่วนอยู่เนาะ
อือฮึ
เราก็มีหลายอย่างที่ทำอยู่
ครับ
นะครับก็เลยไม่สะดวกมาส่งช่วงเช้านะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นช่วงเย็นที
อือฮึ
ครับครับ
นะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูเนาะของข้างในนะว่าเป็นอย่างไรนี่
เลยอึ๊บมา
ผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ยโต
ท่านนี้ท่านไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
ครับผม
นะครับ เป็นคนที่ส่งขนมมาให้เราบ่อยๆบ่อยๆ
ใช่ใช่เราจะไม่บอกว่าคนที่ส่งขนมมาให้เรา
ใช่
โอ้ได้ไปลาวไปอะไรอีกเนาะได้ดูอยู่วันนั้น
บ่อยๆ ได้อยู่บ่เป็นอะไรคักอยู่บ่
โอ้
มันตรงนี้ปุ๊บ
นอนคืนหนึ่ง
อืมระวัง
มัน
แมน โอ้เราเบิ่งก็ดีตัวนี้
โอ
นอน้คืนนึง
เอาผมเบิ้งเบิ้งอยู่เลยครับ ผมติดตามอยู่นี่
อืม
แต่ว่าผมไม่ได้พิมพ์ผมพิมพ์ไป ผมยากบุถือผม
มันโซมาในหน้าจอจังเข้าเบิ่งบ่
โอ้
อืม
ผม
อ่ะ
อ้าว
รูปเบิ้งแล้วครับรูปไม่
เตรียมตัวดู
อืม
มีน้ำโทรศัพท์
กดปิดเครื่อง
ครับ
นี่ผมประทันได้เติม
คุณ มาดูทีวี
ว่า
โอ้ย
โอ้ควรสิลูกได้บาด
รอดู
คุณสิลุกได้
นี้
ไม่ไม่
แล้ว
เราอยู่ลุก
ต้องลุก
นั่งนั่งตรงนั้นเลยครับนั่งตรงนั้นแหละ
ลุกนั่นแหละอยู่นั่นแหละ
อยู่ไหน
นั่งนั่นแหละเจ้าอืมโอ
อยู่ไหน
อุ้
้
ว้
ย
นี่ฮะ
าว
ยอ
โอ้เอาไว้ข้างล่างเลยเอาไว้ข้างล่างเลยไม่ต้องเอาไว้สูงทีนี้
เดี๋ยวเราดูว่าของในลังเนี่ย
ย่านล่มอีกบ่
โอ้
อืมมี
อ่า
นี่ครับ
อะไรอีก
พลาสติกนั้นยังติดอยู่ในหน้าจออยู่เลย
นี่
เออ
เนี้ย
บาร์โค้ดเหรอ
โอ
เห็นไหมเอ่ย
้
เห็นอยู่ครับ
ของใหม่เลยนี่ และที่สำคัญ ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกว่า เห็น เห็นว่าบ้านพี่อุทิศเนี่ยเลี้ยงแมวเยอะ
อืม
อืม
ท่านก็เลย ไม่แนะนำให้ตั้ง
อืม
นะท่านไม่แนะนำให้ตั้ง
ครับ
เพราะว่า
ให้แขวน
ให้
มันจะ
ให้นอนบ่
ไม่ไม่ไม่ท่านก็เลยส่งอ่า
มีสาย
สั่งตัวนี้มาแพ็คคู่กัน
อ๋อ ขามัน
ติดใส่หลังคา
เขาให้ยึดเอา
มีรีโมท
โอ้
ไว้กับ
มีขา
ติดใจแล้ว
นอนเบิ่งเริ่มเลยติดใส่หลังคา
โอ้
เดี๋ยวใส่ฐาน มีฐานน่าจะมีฐานนะ
เออ
นี่ ท่านสั่งขาสำหรับยึดกับผนัง
โอ้โหเป็นเซตเลย
โอ้
เอาไว้ให้
ไม่ได้ติดหลังคา
โอเคเลย
ติดกับผนังก็คือแมวปีนก็ไม่หล่น
เนอะครับ ไม่หล่น
นี่ครับทาน
นะฮะ ก็สามารถ
อ่า
อ่า
ก็ขอบ
แก้ไขปัญหาได้เนาะ
อือหือ
ครับ
นะดีใจบ่
ขาขาขาบ่ต้องใส่เนาะขา
ครับครับดีใจครับ
เออ
ขาไม่ต้องใช้ดอกขามัน
ขาเนี่ยเราเก็บเอาไว้เนาะไม่ต้องใช้เนาะ
ครับ ไม่ต้องใส่ขาหรอกเดี๋ยวมันหาย
ขามัน
มันจะเดินไง
มันจะใส่ถุงมือเออใช่ มันจะเดินไป
มันจะเดิน
ขามัน
โอ้
ตายแล้วมุกมุกมุก
เป็นมุกห้าบาทสิบบาทนะช่วยกันขำนะครับ จะได้มีแรง
เออ
เล่นมุกต่อไป
โอ้
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนคาไหนลูกพี่
อันนี้ก
เอ้ย็
เป็นการแกะ
อันนี้มัน
นะครับ
เออตัวนี้
เป็น
จะติดตั้ง
ตัวนี้เราว่าตัวใส่รีโมทป่ะ
ให้พิวทิปนะครับ
แม่นครับ
นี่ใส่ได้อยู่ครับ
อันนี้ผมเดาเอานะ น่าจะเป็นทีวีดิจิตอล น่าจะไม่ต้องใช้กล่อง
เพราะ
สมัยนี้มันเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
เออสมัยนี้มัน
เพราะว่ามันมัน
ตูด
มันถ้าถ้าซื้อทีวีทุกวันเนี่ยนะ
อือฮึ
มันจะเป็นดิจิตอลหมด
อื
มันมีไอ้นั่นแม่รูปตาคุดอะไรสักอย่างแม่ในทีวีน่ะ
ม
ไม่จะมีไอ้คนตัวเล็กๆไอ้คนเด็กตอนคืนเขาจะมาดูด้วย
ข้างหลัง
ว่าง่ายๆปกติทีวีอันเดิมของเกน่ะจะมีกล่องใช่ไหมล่ะ
อย่างเงี้ยได้แล้วนะครับ ผ่านรีโมท
เขาเอากล่องน่ะยัดเข้าไปในทีวีนี่แล้ว
อ
ใช่
เออ
ื
ถ้ามันมีรูปพุทธอะไรนั่นนะมันจะแสดงว่ามีดิจิตอลข้างใน
ม
คือออกยากกันเลยนะ
มา ติดตั้งเลยชาวบ้านเขาก็ไปอามาเนาะ
คอยเอามาอยู่เลย
อามาบอกจำเรื่องแล้ว
เออ
โอ้
โอ้
ยังละเนาะบัดนี้
โทษโทษโทษ
โอ
เกือบติดหัว้เจ้า
ขา
ล่าล่าสุดใช้ไม่ได้แล้วนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มัน เห็นไหม มันจะไปแล้วเนี่ย มันยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยมันมันจะโดดแล้วนี่
อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับ
ต้องติดตั้งก่อน
อืมขา
เอ้ยอันดับแรกเราเปิดดูก่อนไหมว่ามันติดหรือเปล่า
ติดโอ้หรือเปล่าก็จะดูก่อน
หรือหรือเช็คก่อนดีไหม
เอา ลากลากปลั๊กมาดูไหม
นี่นี่นี่เอาเดี๋ยวถอดปลั๊กไอ้ตัวนั้นออกก่อน
เป็นยัง
เราเช็คก่อนดีกว่า
เอาก็เอาตัวเก่าให้คือเก่าหันละคันบ่ได้
บอก
เออ เออ
สองชั่วโมง
ฟังเลย
สุดยอดสุดยอดเลย
กว่าจะได้เบิ่งเนาะ
ก็ฟังแต่เสียงไปตัวเห็นอะไรแม่นบ่ล่ะพี่อัน
เออ อยากเห็นจังได
เอออย่าจังได
อืม
โจทย์ของเราก็ต้องก่อนค่ำนะ
นี่ฮะ
โอ้วันนี้
ว่ามันจะค่ำแล้ว
ใช่ ผมว่าอย่างนั้นแหละ
ปึ๊บ
ใช่
มาคุณติดตั้งเลย มายิงเลย
ไม่ไม่เสียบดูก่อนมันติดหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันติดเดี๋ยวผมจะเข้าไปยิงเลย ผมเอาสว่านอะไรมาอยู่
ติดไหม
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาสว่านก่อนนะท่านผู้ชม
แต่แม่ไปหาสวัสดก่อนนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เอกเอาเข้าไปติดตั้งด้านในเนาะ
เปิดไป
ค้นหาช่อง
แม่นเขาที่ท่าท่าเบื้องน้ำเจ้าเขาเที่ยงคืนคุณบอก
ค้นหาช่องอัตโนมัติเฮ้ยได้ได้ได้
น้อง
มันเป็นทีวี
น้อง
ได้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 
ดิจิตอลเหรอมั้ง
น้องงูผมนะครับ
ได้โอ้ได้เลยได้เลย
หึได้เลยเหรอ
ตอนนี้กำลังสแกนอยู่
มันเป็นทีวีดิจิตอลเห็น
อ๋อ
นี่กำลังสแกนอยู่นะ
ไหมผมบอกแล้ว
ผมไม่รู้นะ ผมทำไม่
เอาพี่เอกถอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อันนี้อันนี้เปิดเปิดได้แค่นี้เนาะ
ทำไม่
ใช่
ใช่มันมีสัญลักษณ์อยู่ข้างหลังอ่ะ
เป็นนะ
เดี๋ยวสแกนหารอ เรายิงตรงนี้เลย พอว่าเราเสร็จสแกนเสร็จดูเลย
เออ เอาไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
โอ้ไปเนี่ยเนี่ยนอนกูก็นอน
เออ เมฟนอนเมฟเบิ้งเลย
พี่อยู่ที่ตกใจเลย
โอ้สุดยอดเลยเอาไว้อย่างนั้น
FC สุดยอดเลย ว้าว
เรียกไหม
เจ๊
ว้าวไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ที่หลังคาได้นอนเบิ่งถึงเพดานอยู่
อ้าวก็บ่เคยเห็นบอลูกเพี้ยนแบบแท็บเล็ตน่ะ
เข้า
นี่ตัวจิ้มเนื้อนี่เลย
เดี๋ยวจะเข้าไปติดตั้งเนาะ
จิ้มเล่นเนาะ
พี่อยู่ทิศ พี่อยู่ทิศบอกว่าเอาไว้แบบนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวสแกนรอสแกนรอสแกนรอเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปติดตั้งนะ
ลองเหยียบทีวีดิ
ติดตั้งขาเลยเดี๋ยวออกไปนะทุกท่านนะสร้างเสียงหัวเราะให้กับอุทิศนะ
ขามันมีเท่านี้เนาะ คุณไม่ต้องอ่านคู่มือบ่
FC รอ
โอ้ผมอ่านไม่เป็นภาษาอังกฤษอะ
ชมอยู่ด้านนอกนะเพราะว่าด้านในพื้นที่จำกัดนะฮะ
โอ้ มีระดับน้ำให้มาอีกนี่ เพื่ออะไรไม่รู้นี่
เอาให้ทีวีมันตรงไง
อ๋อ
อืม
เออเก็บไว้
อ่ะเสานี่เก็บไว้ในรังเดียวกันเลย
อ่า
มีตัวในสำคัญ
ก็เก็บไว้
นี่ละคุณ
เนี่ยก็กำลังร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
คุณไปดูที่วิธีการประกอบมันยังประกอบยังไง
เซอร์ไพรส์ที่
มา
คุณอุทิศเนาะน่าจะจบปัญหาเนาะ
เอากล้องตุกี้นมแบบเราเด้อเอาลูกพี่
เดี๋ยวจะเปิดให้กัปตันได้เห็นก่อน
หืม มีมีมีขาเดียวบ่ตัวนี้บ่ตัวนี้อันเดียวใช่ไหม
ฮะ
ขานี่มีตัวเดียวใช่ไหม
อ่า
โอเคนี่คุณยึดนี่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยึดใส่ทีวีอีกทีนี่นี่ยึดยึด
บอก จะเอาทีวีไปเผา
เออ
ใส่หลังทีวีนี่
เอาทีวีไปเผา
นี่เนาะนี่เนาะ
นี่
นี่เนาะ
นี่ไงขามีสองอันคุณ
ฮะ
สองอัน
ให้เราจะยึดใส่ไหน
หืม
เออคิดก่อนจะยึดใส่ไหน
เล็กนี่แล้วนี่
ฮะ
นี่เลย ยิงเลย ยิงทะลุ ยิงทะลุนั่นเลย ได้อยู่หรือไม่นี่ก็สอดโอ้ไม่ได้นะมันไม่เรียบเนาะยิงทะลุนี่เลยแล้วนี่นี่แล้วก็อย่านี่นะอย่าให้มันอย่าให้มันเลยตัวนี้
เอาดอนห้างห้างจากสั่งซีจะน้อยเลย
เนี่ยตัวนี้มันจะเข้าล็อกอย่างนี้นี่แต่มันจะมีน็อตยิงตัวนี้ล็อกลงมาเนี่ย
จะได้แนวกินแล้วบ่มื้อนี้
น็อตล็อกลงมา
ปลาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
นั่นแหละ
จัง้ ดังไฟ
ครับ
แล้วมันก็ปรับเชิดปรับอะไรตรงมุมนั้น
สวัสดีครับตอนนี้นะครับกำลังเข้าไปติดตั้ง
เออนั่นแหละรู้แล้ว
จะทำแบบติดใส่
อืมตัวตัวนี้รับอืม
ฝาบ้านนะครับ
นั่นแหละ แล้วก็ mark เลยยิงเลย
เพราะว่าเวลาแมวมาตบมาชนวิ่งมาอะไรมันจะได้ไม่หล่นไม่แตกนะครับ
ใส่น็อตมัน น็อตหน่อยมันบ่มีเนาะ
อืม
ตรงนี้แล้วผมจะไปเตรียมเอาตัวนี้มาเลย
สกรูมีไหมคุณ
อืม
ฮะน็อต
สกรูมีไหม
คอยเอามาหมดมีมี
ผมเพิ่งกวาดผมออกวันนี้นะผมของผมวันนี้
บ่ โอ้จะเพิ่งตัดผมเนาะ
เดี๋ยวเราไป
ผมกวาดกวาดกวาดออกมา
ระหว่างนี้ก็จูนทีวีนะทุกท่าน
กำลังจูนทีวีไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์น็อตก่อน
ทีวีตอนนี้วางอยู่ในพื้น
นะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาน็อตก่อน
อือฮึ
อ๋อ
โอ้นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกท่าน เดี๋ยวเรายัง
เราเอาไอ้นี่ไหม
ทำภารกิจกันอยู่เลยนะติดตั้ง
เอาไม้ไหม ไม้แป้นข้างหลัง มันจะได้มียิงเยอะหน่อย
อืมอืมอืม
นี่ก็ได้นี่ นี่ให้จบอยู่อะไรนี่ไม่ได้แน่
อืม
ไม่เอาเอาเอาเดี๋ยวหาดูดูข้างหลังก็ได้ครับ
โอเคฮะทุกท่าน
ดู
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันเนาะสวัสดีครับ
เดี๋ยวหาไม้แป้นไม่มีอยู่แล้ว
เอาเอามีดเอาผ้าไปตัดเรา ไม่ไพ่ก็ได้บ่
เอาไม้เป็นบ่
เออ
ได้ผมเอาให้
หาไม้แป้นมาด้วยกันเพื่อยิงข้างหลัง
มันได้จากสักสักสักช่องยังพี่เอก
ไป
ยัง
โน้ตโลนจูนเสร็จพอเลยเนาะ
อืม
อืมปัดจ่านี่ดอก
เนี่ยสิตอนนี้ก็พี่กำลังจูนเครื่องอยู่เนาะ
พูดถึงน้อยเลย
เดี๋ยวผมไปหาไม้แป้นก่อนนะทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ